นี่ท่าหนึ่งนี่
มือไม่กลางได้ไหม
ยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับสเก็ตบอร์ดนี้
นี่ท่าหนึ่ง
แล้วก็เร่งเร่งที่เท้าหมุนที่เท้า
นี่ไม่ต้องเอาขาลงเลยเหรอเนี่ย
ไม่เอาลงอะ
ไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องไถครับเห็นไหมครับ มันมหัศจรรย์เหลือเกินอ่ะ
โอ้โห
เบรกเบรกเบรกปึ๊บ
เบรกด้วย ไม่มีเอาขาลงเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่ต้องไถเผยถีบไม่ต้องเลยเหรอ
บอกแล้วพี่ตาไม่มีเหงื่อออกไม่มีเหงื่อออก
เฮ้ยใช้ได้นี่
โอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ
ต่อท่าสองท่าสองนั่ง
ท่าสองเลยคุณ Innovation Man ท่าอะไรครับ
อันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะ
ท่าเด็ก
ๆท่านั่ง
ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณ
แบบนี้ครับ
ดูสิครับอาจารย์
ยังเล่นได้
อาจารย์ดูครับ
สุดยอดสุดยอด
อาจารย์ดูครับ นั่งก็ยังเล่นได้ เพลิดเพลินเหลือเกิน
ท่านี้ไม่เท่เลยอ่ะ
อ้าวเบรกได้อีก สองละสองละ
ท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นฮะ
ท่าวัยรุ่น
ท่าวัยรุ่น
นอนเล่นครับ
แพงกิ้ง
ดูครับท่า planking ไปแล้วครับเรียบร้อย Innovation Man
ไปได้จริงๆ
ท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่า Innovation Man จริงๆ
ครับผมนี่ครับนี่ครับสุดยอดครับ
เบรกเบรกเบรก
โอ้โหท่าที่3นี่เอาใจผมมาเลยครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคน planking เล่นสเก็ตบอร์ดแต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะ
ถอยหลังยังไงครับ
ถอยหลังไม่มีมีตวัดกลับ
มีถอยหลัง
หรือจะไปตวัดกลับยังไงตวัดกลับ
flip เหรอ flip เหรอ
โอ้โหถามจริง
โอ้โหเป็นไงเรา สุดยอด